วยหรือว่าคุณอุมาพรทีมผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านทำการ standby สวยนะคะ เรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกทุกๆท่านเลยนะคะรวมไปถึงค่ะพี่พี่ๆแฟนคลับทุกทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้คือ
ดาวิจ๋า
พี่แจ็คแต่งตัวโป๊มาก
แล้วดูตัวเองก่อนตัวเองตัวเองก็โป
รู้ไหมว่าไปไหนมาก่อน เทสยาวกองพื้นเอาอะไรมาโป๊
เออ
อย่านะคะ วันนี้มีอาวุธ
สู้มาสู้ได้เหรอ
สู้แม่เลย
เอาวันนี้มา
ไม่มองหน้าพี่แจ็คเลยอ่ะ
JM Cosmetic มาร่วมในตัว
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาในฐานะแบรนด์ Cathy Doll ค่ะ ก็รู้มาแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ๆช่วยเชียร์ผลิตภัณฑ์ที่ใหม่เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ Cathy Doll ด้วยนะคะ
เออซึ่งแบรนด์ซึ่งแบรนด์ที่เราเป็นอยู่ก็คือแบบว่าขายดีขายดีขายดี
ปัง ขายดิบขายดีค่ะ แล้วก็ของใช้ได้แบบของเขาดีจริงค่ะ เขาก็จะแบบเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรมีงานวิจัย แล้วก็มีการทดสอบจริงค่ะ ก็ใช้ดีอยากฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Soft and Feel ตัว Glass Skin ที่เป็นแบบเอ่อทำให้หน้าของเราเงาสวยเป็นสาวเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวเอ่อช่วยเรื่องฝ้ากระก็ช่วยได้ด้วยค่ะ
ร่วมยินดีกับ
ขอร่วมยินดีด้วยนะคะกับ JM Cosmetics ด้วยนะคะ ก็ขอให้ปังๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆช่วยเชียร์ Cathy Doll ด้วยนะคะ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถหา Cathy Doll ของเราได้ง่าย
ใช่ค่ะ ก็ Cathy Doll จะมีการจัดอยู่หลายที่ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือที่นี่ด้วยค่ะ ก็ที่นี่เป็นสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็มากันได้เยอะๆเลย
เมื่อวานก็เปิดเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการกับผลงานล่าสุด
ใช่
บทบาทใหม่ล่าสุดของเรา
Netflix ใช่ค่ะ ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทค่ะ ก็เป็นการปล่อยนิยายที่ทำขึ้นโดย พี่ใหม่พี่เต๋อค่ะ ก็เป็นนิยายชื่อว่าแคร์เบล
ใช่ เป็นไงบ้างกว่าจะคลอดกว่าจะคลอดชิ้นนี้ออกมาได้
มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราคิดพล็อตกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็มาไกลกันมากๆค่ะก็ step ต่อไปก็คิดว่าตัวนิยายตัวเนี้ยอยากจะให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เห็นหน้าพี่แคร์พี่เบลเห็นเป็นซีรีส์อะค่ะ
แล้วเป็นไงพอพอแฟนๆได้เห็น จากจากภาพเนาะภาพสคริปต์เรื่องราวมันเกิดขึ้นในคุกเนาะ
ใช่เรื่องราวคือมัน very intense มากๆหมายถึงว่าไม่อยากให้ ให้รู้สึกว่าในที่ที่มันมีแต่ความทุกข์หรือในที่ที่มันมีแต่ความสิ้นหวังมันมีสิ่งหนึ่งที่มัน มันลิบหรี่มากๆแต่ว่ามันก็มีอยู่ในนั้นก็คือความรักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเล่าเรื่องตรงนั้นออกมาใช่แล้วก็พอมันเป็นคุกหญิงด้วยมันก็เลยแบบ มันก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่ใหม่อยากทำก็คือเรื่องของ girl love
อ๋อ
ใช่ เรื่องไหนคะ
รู้
อ๋อ
ไปไม่อยู่แล้วเหรอ
หนูเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เอาอาต่อนิดนึงนิยายเออมันเริ่มจะได้เริ่มจากตอนไหน
เอา เอานิยายก่อนลูก
เรื่องเรื่องเรา
ได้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 
อ่านิยายก่อนนิยายก่อน
พอเรื่องเรื่องมันละเอียดอ่อนอ่ะพอต้องคุยถึงเรื่องคนข้างในอะไรเงี้ยเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ใช่ใช่ ก็สำหรับใหม่เองนะคะเอ่อตัวของนิยายของใหม่อะค่ะคือมันจะมีโลกของมันเองอย่างเช่นเราจะเห็นเรื่องของในคุกในคุกเนี่ยจะไม่ได้เป็นคุกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะมันจะมีการแบบว่า
ค่ะ
เช่นชุด costume หรือว่าคนที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งระบบบางอย่างเนี้ยเราก็จะเป็นมันจะอิงมาจากหลาย ๆ ที่ มันจะไม่ใช่ที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อ ก็คือเราพยายามไปเก็บ research หลายๆที่ถูกไหม
ด้วยด้วยค่ะด้วยแล้วก็อยากจะทำให้เหมือนเรา create create คุกในโลกของเราเอง
อืม
เราก็เลยเห็นว่าเสื้อมันจะเป็นอีกแบบสีก็จะเป็นอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
แสดงว่าใหม่ก็
แต่ว่า
save ดราม่าที่จะตามมาด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าเรื่อง
พอ
ก็ที่จริงก็ไม่อยาก fantasize ให้แบบคนรู้สึกว่าคุกเป็นที่ที่แบบมันดีแน่ๆต้องเข้าไปกันแน่ๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ค่ะ
ละเอียดอ่อนอะไรต่างๆที่อยากไปแตะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะในเรื่องต้องซื้ออ่านดูค่ะจะรู้ว่ามันมีอะไรในนั้นหลายอย่างมากๆ แล้วก็ผลสุดท้ายจุดจบของทั้งตัวละครเนี่ย มันจะเป็นยังไง
เออ
อันนี้คือใหม่
ซึ่ง มันนานเนาะกว่าจะพัฒนามาเป็นเป็นเล่มจบสมบูรณ์แบบได้เนาะ
ใช่ค่ะ คือมันมันพร้อมที่จะทำซีรีส์เพราะใหม่กับพี่เต๋อเขียนกันเป็นซีรีส์แปดตอนไปแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงซีรีส์แอบแวะมาทำเป็นนิยายก่อน
อ่า อ่า
โดยคนที่เขียนให้คือพี่ยะเกิดผลกลิ่นสนิมค่ะก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่แบบรับงานนี้
อ่า
แล้วก็มาบรรยายให้จากที่เป็นซีรีส์อะค่ะ จนมาเป็นนิยาย วิธีการเล่ามันต่างกันมาก
แสดงว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเป็นซีรีส์แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่หวังว่ามันจะเป็นซีรีส์ไม่อยากให้มันเป็นซีรีส์แล้วใหม่ก็หวังว่า ตอนแรกทำให้ตัวเองเล่นแต่ตอนนี้ให้เด็กใหม่เล่นละค่ะ
ขาย
ไม่เราแชร์เราแชร์กับพี่เต๋อยังไงพอเขาพอเขาก็เป็นแบบเออมือโปรแบบเออ
เพราะมันต้องสองสองคนช่วยกันเขียนช่วยกันทำ
ใหม่ก็ต้องให้เกียรติพี่เต๋อ
เออ
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทหนูเป็นเหมือนลูกศิษย์คอยถามพี่เต๋อว่า
เออ
อ่า
เขียนบทมันเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คือหนูเป็นนักเรียนเลย
ก็คือตัดตัดบทบาท
แต่ไม่มีไม่มีตีกันเนาะ
ยังใช้คำว่ายัง
ยัง
ยังไม่ติด
ยัง ยังไม่ตีแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วหนูก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ
ไม่
โอ้โห
คะ
ทำไมอะ
ตอนช่วงที่ช่วงที่เรียนเราช่วงที่เรียนเราเก็บเกี่ยวอะไรจากเขาได้บ้าง
เยอะมากเลยค่ะทำให้ใหม่แบบ ได้รู้เบื้องหลังของการทำงาน แบบคนเขียนบทจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบโหประทับใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า พอเราทำอย่างเงี้ยเรากลายเป็นว่าคนเรากลายเป็นให้เกียรติคนเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะแต่แต่ก่อนเราก็จะเป็นแค่นักแสดงไปกองทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เรากลายเป็นว่าเรามอง
เออ
แล้วเราก็เปิดรับรู้ว่าแบบแต่ละคนทำงานหนักกันยังไง แล้วว่าแต่ละคนมีมันเลยเคารพใหม่เลยมีความเคารพบทมากขึ้นเพราะใหม่รู้ว่ามันมาจากคนมันเป็นการทำงานมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเคารพคนเขียนบทมากๆ
ได้มีโอก
เคารพแฟนมากๆเลย
โอ้ย
โอ้ย
รักพี่เต๋อมากขึ้นกว่าเดิมเข้าใจความยากลำบากนะคะ
ฮะ เข้าใจว่าเขาทำงานหนัก
โอ้
คือต่อไปพี่เต๋อจะดื้อกับใหม่ยังไงก็ได้แล้ว
ไม่ได้
อ่ะก็คือยังไม่ได้อยู่ดี
ก็หนูก็จะเขียนบทด้วยไงตอนเนี้ย
เออเราแยกอาชีพเขาเลยแล้วนะ
อ๋อ
หนูเขียนบทแล้วหนูแสดงแล้วตอนนี้พี่เต๋อไม่ได้แล้วทำเสียง
อ๋อ
แต่ก็กลายกลายเป็นดาราสาวมากความสามารถไปนะคะตอนนี้
แล้ว
อยากค่ะ
ทำได้หลายอย่าง
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราก็ดูแลโอ้
อยากมากเลย รอคนเรียกอย่างเดียวตอนนี้
ใช่
อ่ะแล้วโปรเจกต์เนี้ยมีโอกาสได้ไปแบบทาบทามผู้ใหญ่ช่องไว้บ้างหรือยังสำหรับการโปรเจกต์
เสนอ
ก็มีแล้ว
โอ้โห
โอเคไหมเข้าใจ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 
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
เอา
เปล่าก็แผ่นดินมันซุดด้วย
เอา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 อีกอีกข้ามมัน
ไม่มีอะไรค่ะไม่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะนาน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ใช่ค่ะ อ่าต่อเลยนะคะ
เออมีโอกาสกลับไปไปเกริ่นโปรเจกต์นี้กับทางผู้ใหญ่ช่องใดๆอะไร
ข้ามค่ะ
มีค่ะมีก็แอบขอแบบหลายแอปอยู่แล้วก็ขอ
อย่างเงี้ย
คือเราอะก็ทำงานกับช่องวันเยอะ
อ่า
อ่ะ
อ่าอ่า
อ่าบอกไปเลยพี่ป้อน
อ่ะพูดผ่านไมค์ไปเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มา
พี่ป้อนไม่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันอาทิตย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอก
ส่งให้เดี๋ยวส่ง
ส่งให้
บอกไปบอก
ให้
ส่งให้
ไปเออบอกไปบอกไป
ส่งให้ไหมคะ
ส่งให้
เออบอก
ให้อ่ะ
ส่งให้
พี่คนนิดนึง
ก็ เวลาออนอย่างเงี้ยก็ราคาอาจจะไม่แพง
เออ
อ่า
พี่ป้อนขา
เอออ่ะเอ่ยเอ่ยให้ครบค่ะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปเสนอค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูรู้ราคามาคร่าวๆหนูก็เลยแบบอยากรู้ว่ามีส่วนลดสำหรับนักแสดงให้แม่อยู่ไหมคะ
เออ
เออใช้
เออ
ดีลแล้วหนึ่งดีลแล้วหนึ่ง
สิทธิ์แม่อยู่แล้ว
มีส่วนลดราคาให้แม่อยู่ไหม
ใช้สิทธิ์แม่อยู่แล้ว
เออ
คะ
แปลว่าจริง
แล้ว
ๆ ใหม่ก็มองตลาดของการที่แบบว่า reach แบบให้มันกว้างขึ้นไม่ได้อยู่แค่ว่าเอ้ยจะทำแค่เป็นในลงในแอป
ที่จริงก็มีพูดคุยในแอปด้วยนะคะ แต่หลักๆก็คงจะเป็นใหม่ที่เป็นคนลงทุน เพราะว่าด้วยโมเดล business อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเป็นคนที่แบบได้ explore แล้วก็ได้ได้เป็นเป็นคนได้เป็นเป็นสิทธิ์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวดูว่าส่วนแบ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มีหน้ามีหน้านักแสดงลอยมาบ้างหรือยังคะ
cast ใหม่หมดเลยค่ะ
โอ้อยากได้ใหม่สดสดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อยากได้เป็นนักแสดงน้องใหม่ หน้าใหม่ ๆ อะไรเงี้ยอยากอยากอยากปั้นใหม่หมดเลย อยากอยากทำเคมีที่มัน เป็นเป็นเป็นเคมีแบบ ที่แรงๆเคมีดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใหม่
ทีนี้ความเป็นใหม่ดาวิกาคุณก็คาดหวังรอแล้วไง
ไว้ให้หนูเล่นเอง
พลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว่ามันเวอร์ต้องแบบสับต้องแบบปังเออ
เอ อต้องปังอย่างนี้ไง อืม
ตรงนี้ไหนว่า
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
เออ
ไม่กดดันเลยค่ะทำเหมือนเราก็พอมันเป็นอันแรกเราก็ทำอย่างตั้งใจใช่ไหมคะ ตั้งใจมากๆแล้วก็เหมือนเรียนรู้ ต้องมีเรื่องที่เราลองผิดลองถูกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีใครมาไกด์เราแบบจริง ๆ จังๆ เราทำกันเองดังนั้นมันก็มีบ้างที่แบบว่าหลุดๆไปบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะแต่ก็ขอไม่ให้มีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ย
แต่ตลาด เออแต่ตลาดนี้ตอนนี้คือมันแบบ มันเยอะ
ชุกชุมนะแข่งขันกันสูง
ดีค่ะ เดี๋ยวส่งแคร์เบลเข้าไปด้วยค่ะ
อ่า
โอ
แต่ว่าแต่ว่าอนาคตเนี่ย
้
My Media ก็ไม่ได้ว่าจะหยุดอยู่แค่ทำแค่ช่องนี้อันเดียวนะคะ อนาคตก็อาจจะ produce ให้ตัวเองเล่น อาจจะเขียนบทให้ตัวเองเล่นอะไรก็ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
มีเวลาเหรอไหม
ดาวีล่าสุดเขาบอกว่าพี่เต๋อขอแต่งงาน
โอ้
แหวนน่ะ
แหวนใหญ่มาก
แหวนดู insert แหวนด้วยทุกคน
อินเสิร์ตแหวนเอ
ไหนแหวนเอามาหรือเปล่า
ไหนไหนแหวนอะไหนแหวนอะ
แหวนเท่านี้
อันนี้ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงไหมอ่ะแล้วเขาจริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันขาด
เฮ้ย
ไหม
เล่าหน่อย
มันจริงหรือเปล่าอันเนี้ย
มีแหวนเท่านี้
อะไรอ่ะ
อันนี้ข้างซ้ายข้างขวาโอเคไม่เป็นไร
จริงหรือเปล่าอันเนี้ย
เล่าหน่อย moment
จริง
อันนี้
อะไร
ไหม
จริงอันนี้แฟนคลับเด็กในค่ายน้องๆในค่ายเขาเอามามั่น
ยังไง
อ๋อ
เอามาเหมือนแบบแกล้งๆน้องในค่ายค่ะหนูก็เลยบอกว่า ถ้าจะขอลูกก็ต้องมาคุยกับแม่ก่อน
โอ้
ก็เลยบอกว่าก็เลยอ่ะอันเนี้ยก็เลยก็ส่งไปให้พ่อเขาดูว่า เนี่ยพ่อโอเคไหม
เออ
มีคนมาขอลูกในค่ายเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแหวนเท่าเนี้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ยัง
หรือว่าหรือว่าเต๋อซ้อม
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อมขอหรือเปล่า
พ่อกับแม่ต้องก่อนแหละ
ซ้อมขอหรือ
พ่อ
เออ
เปล่า
กับแม่ต้อง approve นะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เป็นแฟนคลับมาขอลูกได้ง่าย ๆนะคะ ต้องมาขอแม่ก่อน
เออ
นะ
อ้าวแต่พ่อกับแม่ต้องแต่งงานก่อนนะอุ้ยน้องใหม่หันเข้ากล้องหน่อย
อ๋อพ่อกับแม่ต้องแต่งงานกันก่อนโอเคค่ะยังไม่แต่ง ยังไม่แต่งเลยค่ะ เป็นไม่ได้
โอ้ย
จ๋า
ต้องใหญ่ไหม
ขอจริงขอจริงใหญ่ขนาดนี้ไหม
โหมันมีจริงเหรอคะในชีวิตมีจริงเหรอใหญ่ไปใหญ่ไปแล้วก็พอมีพอกินค่ะ เดี๋ยวนี้ธุรธุรกิจหรือเศรษฐกิจมันย่ำแย่ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆก็โอเคแล้วค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ที่เราใส่อยู่มันไม่เล็กน้อยไงก็กลัว
มันไม่มีเลยเห็นไหมคะ
เอ้ย
มันใหญ่อยู่นะเออ
อ้าว มันหายไปไหน
มันหายมันหายไปไหน
เล่นกลเหรอ
เออ
อาวีเออเอ
เล่นมุก
เพราะว่าเราใส่
อ
เล่นมุกเล่นมุก
อยู่ใหญ่ขนาดนี้
ทำไมข้างหน้าดูดูแบบเอื่อมๆหนู
อ่ะสรุปพอแล้วเหรอคะหรือไง
ยังไม่ขอเลยค่ะซื้อเอง
กลัวกลัวพี่เต๋อกดดันไหมว่าที่เราใส่เองอ่ะ
มันยังขนาดนี้อะ
เออ
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ โอ้ยนิดๆก็แต่งแล้ว
ว้า
เออเอาสิเออ
พูดแล้วนะ digital footprint
เอาแม่
พูดออกไปแล้วนะ
โอเค โอเค โอเคค่ะ เราเราไม่มีให้แก้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนไม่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 พี่อย่าเพิ่งไป พี่อย่าเพิ่งไปจะหยุดการสัมภาษณ์แค่นี้ไม่ได้
จะแก้ตัวยังไงอ่ะ
แก้ตัวคือยังค่ะยัง
อ่ะ
เออ
ยังไม่พร้อมค่ะ ตัวหนูเองยังไม่พร้อมค่ะ
เออ
อย่าเพิ่งไปค่ะถามต่อค่ะ
ถ้ากี่ปีถ้ากี่ปี
เรียบร้อยแล้วใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ก็จะมีได้ไหมอ่ะ
กลับขึ้นมา
ได้ไหมวะ
สบายมากค่ะ
เก่งมาก
ไม่อินแล้วใช่ไหม
สวยยังไง AI
น้องไปได้เลยใช่ไหม
insert
insert
insert หรือยัง
insert กันเขา insert ตั้งแต่ตอนแรกแล้วถูกไหมโอ
โอเค
ไปแล้วนะจ๊ะ
เคขอบคุณนะคะถ่ายรูปภาพนิ่ง
อาถ่ายรูป
ไม่กี่โมง